หนูโดดเหรอ กินเอาไปเลย
เอาเลย
เพียบเลย
เพียบเลย
ข้างหลังนี่โอ้โหเป็นสาย เอาสไนด์ซะด้วย
เฮ้ย
ผมลงล่างแล้วนะ ไม่ตอนหลอก
ไหนวะอีกตัวมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้พี่เก็บมาส่องแล้ว มาละ น็อกหนึ่ง
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
แตกหมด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 ตรงนี้
สวยสวย
โอเคสวย
ว่า
โดดโดดโดด
ป้อมแตกป้อมแตก
อุ้ย
ชิบหายแล้ว
เจ็บหนักหมดแล้วพี่บอล
เอา
ซ้ายออกซ้ายบนเขาบนเขา
น็อกหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
เจ็บหนักเลยตรงล่างเจ็บหนัก
ครับพี่
หนีละหนี
เกาะแตก
อู้สองตัว
โอ้ย
เจ็บหนักเลย
หนี
มันได้รถ
แตกหมด วู้ไปหาพี่ดิน
อาจเก็บหมด2ตีแล้วเว้ย
เนี่ยแถวๆเนี้ยมีเปล่า วิ่ รถถังมันขวางก็
โหหลังบนสะพาน
โอ้
มาข้างหน้ารถมา
ไปพี่บอล ออกไปนู่นแล้ว
อ๋อในน้ำในน้ำ
รถถังแม่งเอ้ย มีแถวนี้ปะ
โหลดมาโหลดมา
ฮออุ้ยเจอฮอแล้วติดอีกฮอบินไปฝั่งนู้นละหน้าพี่เห็นไหม
โอ้โหหลุดพอดี
โอเค
โอ้โหโดนนัดเดียวแตก
โอ้ยน้ำ ดีนะวางช่วย ฮาแน่ พี่บอลได้คิวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย รถมา
เอาแบบนี้ก็แตกสิครับ
หมดเจ็บ อุ้ยหลายตัวนี่หว่า หนูถอยนะมันหลายตัวไม่ใช่ตัวเดียวนี่ตีหนึ่ง
สโนว์หนี
ได้ยินเสียงกิโลแม่งยิงถอยเลยอะมาขวาแล้วมาขวาแล้ว
สโนว์หนี
สโนออกไกลเลย
ตัวอยู่มีตัวอยู่
สโนหยุดนะ
ใกล้อยู่
หลังเขา
อุ้ยสามตัวสามตัว
อุ้ย
อุ้ย DL ไกล
นี่ตัวชิดตัวชิด
ครับพี่
ข้างหอคอย ลงหลังหินละ
ๆ DL ไกลๆเลย
ชิบหายละ สโมก
หลังหลัง
อุ้ยเกาะแตกโอ้โห เกาะแตกเนี่ย
DL ตัวเสือกอะ อ๋อ
ตึงตึงปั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 งตึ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 ง
ตองตุ้งตุ้งตุ้งตัง
พี่
ตึง
ตุ้งตุ้ง
แป๊บนึง
ตึง
ตุ้งตังตุ้ง
นะครับ หายอยู่
โอเ
อย่างน้อยประมาณ10 ตี้อะครับ
ตี
คครับ
โอ้เย่
โอ้ยแย่ไม่มีปืน
น็อกหนึ่ง
มีตัวมา แตกหมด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  หมดตีหนึ่งนะยังมีตีหนึ่ง
หมดตี เห็นตี้เดียวนะ
เอาเหรอโอเคโอเคหมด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 
แต่ผมเห็นตีเดียว
อาจเปลี่ยนให้หน่อย
ครับพี่ได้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  เอาน้องเปลี่ยนให้ละ <laughs> น้องเอาวิ่งมาเปลี่ยนอะไรหนูยังกระโดดอยู่เลย <laughs> เป็นพิธีพี่ <laughs> เป็นพิธีมาเป็นพิธี แม่งวิ่งมาปาหมาเลย
คนนั้นน่ะ
เออวิ่งมาปาหมาเลยอะ
โอ้โอ้ใครยิงใครยิงใครยิง
ใครนะใครนะ
เฮ้ยคนมาหน้าผม น็อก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  นี่กระโดดใส่ไปเลยโชว์อะ
เดี๋ยวไปหารถแป๊บหนึ่งครับ
ใครเล่นล็อกคอ ล็อกคออยู่นี่ครับ
หนูว่าแบบว่าไม่ต้องมีรถก็ได้นะแบบโดดวิ่งไปทั้งวันอะ <laughs> ชอบ <laughs> ชอบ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 
<laughs> วิ่งได้ทั้งวัน
เออวิ่งทั้งวันเลยวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดดอะ
ต้องหารถเก่งฮะ รถมอเตอร์ไซค์มันยิงยากไปหน่อย
โอ้ยรถมา
ฮอฮอฮอพี่บอล
มาจากไหนกัน โดดกันหมด
โดดเขาโดดเขาโดด
ใช่
อ้าวนี่ใครเนี่ย อ้าวอะไรมันวะ
รวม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  มันโดดนะเมื่อกี้
มาหน่อยครับมาหน่อยครับ
ไอ้ตี้ฮออะ
Airdrop has been delivered.
ตรงนู้นมีตี้เหรอพี่
แล้วมันหายอ่ะ
เออมันหายไปไหนวะ
มันเอาวะน่ะ เก็บแท็กอีกแท็กนึง เก็บแท็กหนีไปแล้ว เฮ้ยอ๋อโอเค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 พี่บอลมา
The revived flight will arrive
นี่เก็บศพเก็บศพ
มันมาไม่เลิกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยสนายยิงมาร์ค
เออมีลายเทคด้วยกล่องนี้
วิ่งกระโดดขึ้นรถหน่อย ผมจัดการสไนให้
ไปพี่
เรียบร้อยจัดการสไนให้แล้วครับ
ไหว
เดี๋ยวรอเพื่อเขามาชกพี่เดี๋ยวรอเพื่อเขามาเก็บไอตัวนั้นนะมันชอบเก็บแท็ก ไอตัวขับรถอะ
กล่องเขาอยู่ไหนอ่ะ
กล่องเขาอยู่นี่พี่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ของนี้เลยของนี้ รอมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยโมเต้ ชอบเก็บแท็ก
The safe zone is collapsing.
อย่าบอกว่าคนหมดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยรถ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 
ตี้ที่พี่เจอฮอนี่ยังไม่หมดนี่ เดี๋ยวพี่ยิงไปหมดแล้ว
ใช่
ใช่ <laughs> ยิงไปหมดแล้วเหรอ <laughs> เออมาขับให้หน่อย
ยัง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 
อ๋อหรือว่าแบบใช่ยิงไปหมดแล้ว
พี่วันแล้วลูกล็อกคอไปครับ
มาร์ครีบพี่มาร์ครีบมาร์คมีงานด่วน <laughs> สามย่านแต่แบบนี้ชัดเลย
เฮ้ยฮอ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 
อ๋อ
ชนชน
ชนนี่
เนี่ย ไม่แน่
โอ้นี่แน่
Get the dog tags and help them return.
โอเคหมดหมดนี่แน่
นี่แน่หมดเลย
หมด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 แล้วพี่ไม่มีเล่นแล้ว
ทีนี้บอกกูมาทำอะไรวะเนี่ย
อุ้ยมาร์คพี่ขอโทษพี่จะฝึกยิงกระโดดหน่อย
นี่ข้ออ้าง
<laughs> ไม่กระโดดยิงแบบเนี้ยพี่ เมื่อกี้เรากระโดดยิงฮอหน่อย ฝึกพี่ฝึกทุกอย่างมันคือการฝึกซ้อมพี่
แหละเฮ้ยสไน
อย่า ฮะ
สไน
โอเคมีตีน โอ้โห แม่งไม่หมดด้วยว่ามีตี้นึงไง
เฮ้ย ขับรถหน่อยขับรถหน่อย
รถมาแล้วแป๊บนึง วันยิงเลย โล่งๆรถจะพังพี่แป๊บเดียวเอ้ย <laughs> อุ้ยสไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิง
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตรงนั้นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยเข้าหัวน้องครับ
สวย
สามแม่งเลย ยิงอยู่นั่นแหละไอเวน มีนะมีนะตรงศพเขาตรงศพเขา
ระเบิด มีระเบิด
เออน้องอาร์คสวย ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่พอมาโอ้ว่าหลายตีนี่หว่าแม่งไปแอบไหนกันวะเนี่ย
พอมา
กำลังไปยิง สวยครับ โอ้โหแค่กี่ศพวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ดินยิงใครอ่ะ
สวยพี่
เฮ้ยคนนี่หว่า EXE
Terminal is
อ้าว
เอาจ้ะ
airdrop has been delivered.
ไปถามหน่อยเป็นไงบ้าง
น่าจะเพิ่งโดดอ่ะ
โอเคพี่ มี น็อก เฮ้ยหลัง
The safe zone is collapsing.
ตายหมดตายหมดตายหมดตรงนี้หมด
งูงูงู
สวย
ตรงนี้หมด
มันเกาะแตกแล้วเมื่อกี้เฮลบอยอ่ะ
<laughs>
แอบหลังกำแพง
ออกมานะ มันต้องออกอ่ะ
ไม่ออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
แล้วออกแล้ว
ตัวแอร์ไต เรียบร้อยน็อก ดูหลัง
บอกแล้วแอร์ไซส์มันน่ากลัว
ดีกว่า มันมีตัวสเกลอ่ะไม่รู้อ่ะนั่นมา
เฮ้ย
อุ้ยพี่ดิน
นี่แม่นจังวะ ข้างบนอ่ะ
โอ้ยยิงป้อมให้เดี๋ยวหนูชุบให้หนูชุบให้หนูชุบให้ โหไม่มีสโมกโอ้ยสวยสวยสวย มีตัวหนึ่ง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก สวย หมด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  โคตรโหดเลยครับพี่น้องโอ้โหมาร์ครีบจริงพี่มาร์คงานเข้ามางานเข้า <laughs> มา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โห อะไรวะน่ะ
งานด่วนงานด่วน <laughs> เจองานด่วนไป